นี่นะคะกระเจียวมาแล้วค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดิชาเก็บกระเจียวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วนะคะนี่เห็นบ่คะเต็มกระตาหมากเลยเต็มกระตานะคะ กระตานี่มานนะคะ เก็บอันนั้นอันนี้แล้วก็มาเก็บอ่ากระเจียวต่ออีกนะคะ นี่ค่ะจะให้เบิ่งเลยนะคะ นี่ แล้วข้างหลังของเราก็คือ สวนกระเจียวค่ะ กระเจียวเล็กๆนะคะบอกีบอกีเมตรนะคะ แต่ว่าดกแห้งค่ะ กระเจียวก็เกิดงามพุ่มกระเจียวก็เกิดงามนะคะนั่นค่ะนั่นค่ะคือต้นกระเจียวนะคะที่อยู่ข้างหลังนิชานั่นนะคะ อยู่ใต้ห่มบักฮุงนั่นนะคะข้างหลังนิชานั่นนะคะ นั่นคือต้นกระเจียวนะคะ แล้วเราก็เก็บดอกกระเจียวมาได้เต็มเต็มกระตาเลยนะคะนี่ค่ะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะดอกกระเจียวอ่อนซ่อนในนิชาบ่คะบ้านเราไม่มีภูเขาเราก็มีกระเจียวนะคะ เราปลูกเอง <laughs> ปลูกเองเนาะค่ะจึงได้กินถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กินนะคะ แต่ว่าเป็นนิชาปลูกนะคะ คุณยายปลูกค่ะ <laughs> มาแปะกินให้คุณยายตลอดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณยายก็ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็มาเก็บกินนะคะ นี่เป็นดอกกระเจียวนะคะ ดอกงามๆฤดูฝนออกหลายแห้งค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะอ่อนซ่อนเนาะเวลาเก็บกับม้วนม้วนได้พอดอกเขางามมันเหมือนดอกใหม่เนาะค่ะเนาะเราไปกันค่ะ เราไปกันค่ะ นี่นะคะสิเอาเอาสวนไม่ชมเนี่ยสวนไม่ชม นี่นะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะสวนเขา เห็นบ่คะนี่คือสวนกระเจียวรอบนี้มือนี้เก็บมาเบิดแล้วนะคะ งามคือดอกใหม่เลยเนาะค่ะ งามแห้งค่ะ ดอกกระเจียวกินแล้วก็อร่อยลวกแจ่วก็อร่อยนะคะ บางคนเพิ่นก็ว่าเอาไปแกงนิชาบ่ฮู้ว่าเอาไปแกงแล้วเฮ็ดแบบใดนะคะนิชาเคยกินแต่ลวกป่นลวกแจ่วเนาะค่ะเนาะแต่เรื่องเอาไปแกงนี่ยังบ่ฮู้นะคะว่าเฮ็ดแบบใดผู้ใดฮู้เทคนิคบ่บอกแน่แกงใส่อีหยัง <laughs> นะคะ กระเจียวกระเจียวสวยจริง ๆนะคะ กินก็ได้อร่อยนะคะ กินก็ได้กระป่นกับแจ่วกับแซ่บนะคะ แล้วกะความงามของเขาเบิ่งติล่ะคะ งามงามค่ะ เราไม่ได้อยู่บนภูเขาเราก็มีกระเจียวกินนะคะ ดีค่ะ นี่นะคะนิชาพามาเก็บดอกกระเจียวอีกแล้วเด้อมื้อนี้ฝนตกมาชุกๆ ดอกกระเจียวก็ออกอีกแล้วค่ะ กระเจียวปลูกนี่แหละค่ะกระเจียวบ้านเฮาเอามาเฮาเฮาเอามาปลูกนะคะ หามาปลูกนี่นะคะก็เป็นดอกกระเจียวที่ปลูกในบ้านนะคะ อยู่นี่นะคะเพราะว่าเฮาหามาแถบเฮามันบ่มีดอกค่ะกระเจียวป่ากระเจียวหยังกระเจียวภูเขาบ่มีเพราะว่าแถบบ้านนิชาบ่ได้มีภูเขานะคะ นี่เกิดอีกแล้วค่ะ เกิดอีกแล้วเห็นบ่คะเก็บเลยค่ะ เก็บเลยนะคะเป็นอันที่สองเดี๋ยวเก็บเลยเดี๋ยวก็ดึงเอาเลยนะคะ ดึงเอาเลยเนาะ นะคะ ได้สองอันแล้วนะคะได้สองอันแล้วนะคะ ได้สองอันแล้วมันก็แล้วแต่อันสั้นอันยาวเด้อค่ะเด้อนี่สองอันแล้วอันสั้นอันยาวก็แล้วแต่นะคะ นี่ก็เป็นเดินกระเจียวนะคะ ที่ปลูกไว้บริเวณอ่าพืชผักสวนครัวของคุณยายนะคะก็มีหลากหลายค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะนี่ก็จะเอามาให้เบิ่งนะคะนี่ข้างหลังก็เป็นสวนกระเจียวนะคะ สวนน้อยๆนะคะ นี่ค่ะปลูกแซมในพืชผักสวนครัวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นบ่คะเห็นบ่คะนี่ค่ะ ก็เก็บกินหลายรอบแล้วเนาะค่ะเนาะตามอยากนะคะยายเพิ่นก็เก็บหลายรอบแล้วคือกันนิชากับมาเก็บซอยกันแล้วก็แบ่งกันวันนิชาเป็นคนกินคนเดียวก็คืออ่าบ่หลายค่ะบ่หลายเพราะว่าเอาไปหลายก็เสียหายเพราะว่ามันก็เกิดอยู่เรื่อยๆช่วงนี้เนาะค่ะหน้าฝนเนาะเกิดอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่